เริ่มไปเลยค่ะ
แป๊บนึงนะลูกนะ
มีอะไรดีๆใช่ไหม
เรื่องราวดีๆล้วน
โอเค
ตอนนี้หัวใจเราเป็นยังไงบ้างติช่า
มีเรื่องดีๆล้วนๆถามเลยอย่างแรกนะคะ โอเคค่ะ คือรู้สึก happy ขึ้นค่ะ โสดตอนนี้ก็ happy มากค่ะ
แต่ที่ผ่านมาเราไม่เคยโสดนานขนาดนี้เลยนะ
ใช่ หนูแค่ คือหนูตัวแทบจะไม่ไม่หนาวเลยค่ะ
ๆไม่ว่างเออ
ทำไม
มันคือแบบ body never get cold เลยค่ะแบบ
อ๋อ
move on fast fast อย่างเงี้ยค่ะ
อืมผมบันไดบ้านได้แห้งเลยก่อนหน้านี้
แล้วทำไมรอบนี้
ไม่เคยแห้งค่ะ
แล้วทำไมรอบนี้ถึงปล่อยให้ยาวให้แห้งยาว
คือครั้งนี้รู้สึกว่าเราโตขึ้นแล้วเราอยากจะใช้เวลาอีกนิดนึงในการแบบว่าอ่ะถ้าเกิดคุยกับใครก็คุยนานๆหน่อยอย่าเพิ่งแบบให้ความสถานะความสัมพันธ์มันเร็ว เราจะได้แบบ
อื ม
wait and see นิดนึงอะค่ะ
มันไม่คูร้อย
ชัดเจน
ใช่ค่ะ
เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
แต่มันยากเลยค่ะ เพราะว่ามีคนเข้าหาเยอะมากเลยอะค่ะ
เออ เพราะอะไรอ่ะ
อันนี้เล่าหรืออวดหรือว่า
อ๋อเล่าเฉยๆอะค่ะค่ะ
โอเคเพราะอะไรเราคิดว่าเพราะอะไรเขาผู้ชายถึงเขาหาเราเยอะ
สวยอะค่ะ เพราะว่าความสวยอะเขาทนไม่ได้เขาเห็นแล้วเขาแบบ oh my god what's your name how are
ว้าวเนาะ
เขาเข้ามายังไงเขาเข้า
you แบบฉันอยากจะ
เออ
มายังไงเขาเข้ามายังไง
แบบว่า ค่ะ ทุกอย่างที่เข้ามาได้อะค่ะ ก็คือ
อ่ะไม่เอาระบุอะไรเข้ามาบ้างทุกอย่างอ่ะ
เออ
oh my god okay direct of course แต่ว่าคนที่เข้ามาหาหนูส่วนมากจะเป็นต่างชาติ
เออ อ๋อ
คนไทยไม่จีบหนูสักคนเลยหนูอุตส่าห์บอกไปแล้วเนี่ย ฉันไม่เคยลองแบบคนไทยนะฉันเปิดใจนะ
เออ
ฉันเปิดใจนะ ไม่เห็นจะมีใครทักมาเลย
เออ
เออ
ก็เป็นต่างชาติอีกแล้วอะค่ะ
เราเคยวิเคราะห์ไหมว่าทำไมคนไทยถึงแบบว่าไม่ใช่
แล้วปอ
target เรา หมายถึงเราวิเคราะห์เออ
เราไม่ใช่นักเก็ตคนไทย
ไม่คือหนูน่าจะแบบดูแบบประสบการณ์เยอะมากค่ะ
เออ
เขาน่าจะกลัวประสบการณ์ของหนูอะค่ะ
เชี่ยวชาญเกินไป
ไม่ก็น่าจะเป็นแบบว่าอาจจะเป็น value ที่เรามีแบบว่าการที่เรามอง set of life ต่างๆ แล้วว่าวิธีการของหนูด้วยในการพูดการอะไรเป็นแบบมีความผู้นำสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายคนอาจจะแบบไทยๆส่วนมากอาจจะชอบผู้หญิงแบบว่า feminine หน่อยน่ารักน่ารักเอาแต่ใจแบบ
อ่า
babe กินอะไรหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หน้าปกป้องตัวเล็กตัวน้อยไอ้อย่างเราเวลาแบบเขาคุณผู้ชายเข้ามาจีบเรามันเข้ามาง่ายขนาดไหนหรอติช่า
ค่ะ ง่ายหนูสวยอะค่ะ
หรอ
ค่ะ
ก็คือแบบสามารถเลย
ไปให้สุดไปให้สุดไปให้ได้
อ๋อหมายถึงว่าพี่จะบอกว่าอะไรเหมือนกับหนูโอเค หรือหนูไปเดทอย่างเงี้ย
เออแบบว่าเขาเข้ามาหาเราแล้วเราเปิดใจคุยกับเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ต้องปิดใจด้วยเหรอคะ
ว้าว
หมายถึงเราเราเลือกเราเลือกคุยยังไงเ
คือหนูไม่เข้า
เอ
ค่ะ
ราเลือกคุยยังไงกับคนที่เข้ามา
อ
อ๋อโอเคโอเค หนูเป็นคนข้างๆแบบ shallow นิดนึงนะคะ ก็หนูดูหน้าตา อย่าง
อ่ะ
อ่าหน้าตาก่อน
แรก เพราะว่ามันจะมีบางอย่างที่แบบอุ้ย my god เธอเป็นคนนิสัยดีมากเลยอะเธอ nice มากเลยแต่แต่เธอไม่ใช่สเปคฉัน
เออ
ก็เป็นเพื่อนกันเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เป็นเพื่อนกันก็ได้จะได้เป็นเพื่อนกันนาน
ตั้งแต่โสดมาปฏิเสธไปหลายรายไหมครับ
ๆค่ะแทบจะไม่ต้องปฏิเสธแล้วค่ะ เพราะว่าแบบบางคนมันไม่ถึงขั้นที่ต้องให้ปฏิเสธเขาด้วยซ้ำ
เอาแล้วยังไงอ่ะ
แต่เราตอบทุกคนไหมคะติช่าที่ที่ทักมาคือตอบ
ไม่ค่ะไม่มีเวลาขนาดนั้นนะคะ ก็เลือกเอาเลือกเอาที่เราชอบ
ก็เริ่มจากหน้าตาก่อนคนนี้คลิกปุ๊บก็คือต่อ
ใช่ใช่คือไม่ต้องเป็นต้องแบบหล่อที่สุดในโลกแต่หมายถึงว่าที่เรารู้สึกว่า อ๋อ ถ้าเกิดวันหนึ่งฉันต้องมองหน้าเธอต้องจูบเธอแบบลึกซึ้งอ่ะ
เออ
ฉันอยากไหม หรือฉันต้องฝืนใจหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
คือเราเอาความสบายใจเป็นเป็นหลักอะค่ะ
เออ
แต่สิ่งหนึ่งที่
ว่าเราชอบใครเคมี
แฟนของเราที่ผ่านมาซิกแพคจะดีมาก ยังเป็นมาตรฐานนั้นอยู่ไหม
อ่ะ
เอา
Well <laughs> มันคือความชอบส่วนตัวค่ะว่าเราแบบชอบตรงไหนอะไรยังไงที่เราให้เรารู้สึกดีอะค่ะ
เออ
อ่าแล้วทำไมตอนนี้ถึงอยากมาแบบว่าคนไทยมาจีบบ้างเพราะอะไรมันอะไรมันถึงเปลี่ยนความคิด
เออ
ไม่พูดหนูทำเอ่อหนูทำ YouTube ช่องหนูเกี่ยวกับ sex education
อืม
แล้วเขาบอกของคนไทยแบบ อย่างนี้
คืออะไร
I don't know, it's so strong, so hard อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
หนูก็เลยรู้สึกแบบโอเค ต้องลองไหมอ่ะหรือ หรือแบบมันแปลกใหม่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหลายๆคนเขาบอกก็แซบอยู่นะติช่าอะไรอย่างเงี้ยได้ยินมาเยอะก็เลยแบบ
เออ ก็ต้องเปิดใจหน่อยลองหน่อย
ต้องรู้ต้องเปิดใจค่ะ
แต่เราไม่ตกใจนะถ้ามันแบบเออถึงเวลาตรงนั้นน่ะของคนไทยอ่ะ
หนูไม่หนูเป็นคนไม่ตกใจอยู่แล้ว หนูเป็นคนแบบ go with the show ก็เลยได้มาทำ Comedy Island ไงคะ
เออ
อ่า
ก็คือเป็นคนแบบ the show must go on ได้ค่ะ
เออแต่ว่าตอนนี้ไม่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 โฟกัสเรื่องกับการมีสถานะความสัมพันธ์เป็น long relationship ถูกไหม
อ๋อคือหมายถึงว่าเปิดใจ คือหนูรู้สึกว่ามันไม่ต้องแบบว่า โอ้ ฉันต้องเปิด ฉันต้องปิดอะไรอย่างเงี้ย คือตัวเรากำลังบอกว่า อ่ะ ถ้าเกิดมันคนที่ใช่ เคมีที่ใช่อยู่แล้ว มันจะแบบจะไปปิดก็คือชอบใจมันชอบเขาทำยังไงได้
เออ เออ
เออ
แต่ไม่ถึงขั้นที่แบบว่าฉันต้องมองหาว่าโอ้ยแฟนคนต่อไปของฉันคือใครคือเธอหรือเปล่าไม่ได้ขนาดนั้นค่ะ
เออ
แต่ว่าถ้าเกิดคุณเข้ามา แล้วก็ใจฉันสั่นและอย่างอื่นของฉันสั่นไปด้วย
เออ เออ
มันก็อาจจะโอเค
อย่างอื่นคืออะไร
I don't know,
เออ
เออ
happy place อ่ะ
อ่ะจริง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 พอเราพอเราทำรายการเกี่ยวกับเรื่องเซ็กเรื่องอะไรเงี้ยมันทำให้เราดูคนได้ง่ายมากขึ้นไหมหรือว่าสแกนคนได้ง่าย
จ้ะ
เออ
มากขึ้นไหม
ในเรื่องไหนคะ
ในเรื่องทั้งหมดที่เราตัดสิน
อ่ะบนเตียงหรืออะไรอย่างเงี้ยติช่าเพราะเรา
อ๋ออ๋อคือหนูไม่เคยโดนหลอกฟันสักครั้งในชีวิตอะ
ส่วนมากคือเรา
ไม่มีวันอะไม่มีวันอะ
ส่วนมากคือเราเป็นฝ่ายกระทำหลอกเขา
หลอกเขาทำหรอก
<laughs> What? ไม่ใช่ค่ะ คือ คือทุกอย่างมันเป็น consensual เนี่ยใน sex เราก็จะพูดว่าเนี่ย
เออ
consensual สำคัญนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือรู้สึกเหมือนกับว่าเกมอะคน
เออ
คนจะคิดว่า อุ้ยผู้หญิงคนนี้ตามเกมไม่ทัน ไม่มีวันอะคือเกมของหนูมันแบบ
เออ
เออ เราจะเล่นแบบ boss level เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แต่หนุ่มๆในวงการก็แซ่บหลายคนนะพี่ติช่าเขาไม่แบบมา
จริงๆจริงๆ
เออ
คือหนูอ่ะไม่รู้ทำไมเหมือนกับไม่ได้มีความอยากคนในวงการขนาดนั้นนะคะ <laughs> คือต่อให้เขาน่ากินนะ คือหนูสามารถดูได้แบบว่า oh my god เธอแบบเธอหล่อเหลือเกิน เธอมีคนอยากได้เหลือเกิน แต่มันเหมือนกับ ไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดลองมาอ่ะทักมาก็ได้อ่ะทักมาดู
เออ
ก็ไม่ปิดอย่างอ่ะอย่างที่คอนเซ็ปต์เราไม่ไม่ปิดใจ
เขาก็คือ
เออ
แปลว่าเราทักมาก็ได้ลองดู I don't know, yeah, let's see.
เพราะเห็นว่าเราเราคนก็เลยมาแชร์ที่เราไปออกรายการแพทณปภาที่บอกเราเป็นคนติดเซ็กนู่นนี่นั่นคืออะไรยังไง
เออ
ไม่จริง คือคือหนูว่ามันมันเป็น
อ่ะแล้วเราพูดในรายการ
มันไม่ติด แต่ว่ามันมันชอบมากอะค่ะ ไม่ใช่
มัน passion
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ขอ ขอ definition ใหม่ทุกคนเข้าใจนะ
ไอ้แย่
ติด การที่เราเสพติดอะไรสักอย่างเนี่ย ในวันที่มันเราไม่ได้มันเนี่ย เราจะอยู่ไม่ได้ เราใช้ชีวิตยาก ของหนูชีวิตยัง flow ทุกวันได้ค่ะ
อ่า
แต่ละแค่เราชอบ เหมือนพี่ๆไม่ชอบกันเหรอคะ
เออ
พี่ๆไม่ชอบกันเหรอคะ พี่ๆถามหนูพี่ๆไม่ชอบอายิ้มกันโอเคทุกคนชอบ
แต่เพราะว่าเพราะว่าเรามี passion ในเรื่องนี้ถูกไหมอ่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะชอบมาก
เราไม่ได้สวยเหมือนติช่าไงเราก็เลยไม่สามารถพูดได้เต็มปากว่าชอบ
เออ
ชอบได้
เออ
passion มันไม่ได้มาจากความสวย มันมาจาก inner
อ๋ออย่า
อ๋อมันไม่มี
เออ
ส่งส่งสัญญาณออกไป
supply อะสิ
มันมี there's always someone for you หนูเชื่อว่ามันมีใครสำหรับ มันมีใคร for you เอาแปลยากช่างมันเถอะ โอเคค่ะ
เอ อ manage ยังไง manage ความชอบตัวเองยังไงที่เราบอกว่าเราสามารถจัดการได้เนี่ย
ความชอบด้านไหนคะ
เนี่ยเรื่องเนี้ยเรื่องเซ็กส์
เรื่องเซ็กอะ
อ๋อ โอเค <laughs> well มันก็มีหลายเทคนิคนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าคุณมีความอยากและคุณไม่อยากหาคู่นอนใหม่ คุณก็ช่วยตัวเองได้เลยค่ะ
เออจบเนาะจบจบที่ตัวเอง
ค่ะ คือไม่เพราะว่ามันการช่วยตัวเองนะคะ เป็นหนึ่งใน sexual relationship ที่ดีนะคะมันทำให้เราได้
เออ
explore ตัวเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย มันไม่เสี่ยงต่อการตั้งครรภ์แล้วก็ไม่เสี่ยงต่อการติดโรคนะคะ
อ่า
ก็แนะนำนะคะใครไม่มีทางออกตอนไหนณตอนนี้นะคะ
เออ
ช่วยตัวเองเลยค่ะ
อ่าเป็นกระบอกเสียงเนาะในการเตือนเยาวชนด้วย
ใช่ค่ะ
พูดให้จบในกระบอกเสียง
เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ
ดิฉันผ่านจุดนั้นมาแล้ว
อ๋อ บ่อยอะค่ะ
แล้วตอนแล้วตอนนี้คิดว่าเราจะมีพร้อมมีแฟนเมื่อไหร่พร้อมมีแฟนเมื่อไหร่นะตอนเนี้ย
ค่ะ ตอนนี้วินาทีนี้ก็ได้เอาจริงแต่คือมันมันไม่ได้ค้นหาไง
เออ
คือหนูไม่ได้รู้สึกว่าอ๋อฉันต้องรอแบบอีกหนึ่งปี
เออ
เพราะว่าฉันจะเป็นผู้หญิงโสดอะไรเงี้ย คือพอคนมันใช่เคมีมันได้ มันก็ห้ามยากนะคะเหมือนกับ energy ของเรา มันแบบมันจะมันอยากจะเข้าชนกันอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
แต่ว่าถ้าเกิดมันไม่ไม่ต้องไป force ว่าโอ้ฉันต้องหาคนต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอ่ะโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคครับ โอเคขอบคุณครับอันอันนี้